สหลักสำคัญในการเอาผิดนักการเมืองเอาผิดพักการเมืองที่จะต้องยึดประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนเป็นสำคัญการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพักการเมืองอย่างลึกซึ้ง สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทอศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะก็คงจะเป็นเรื่องของการยุบพักการเมืองมีการริวิชาร์กันมากว่ามั่นใจมากจะเกิดการยุบพักการเมืองไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สูก่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันข้า,ปา,ปาใวใบมีนใบที่จะลบเลิกแลดแก้ไขรัฐธรรมนูญ คือต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการจะตั้งรัฐบาลจะหกพักหรือจะเพิ่มเป็น8ดพักสามร้ยสิบสามเสียงก็ยังจะตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะว่ารัฐธรรมนูญบัญญัติในช่วงระยะเวลาห้าปีตั้งแต่วันประกาศใช้นั้นต้องใช้เสียงเกินครึ่งข,ของสองสภา คือสามร้อยเบวกหนึ่งสามร้บแม้ว่าจะมีสวบางคนซึ่งเป็นจำนวนน้อยไม่เพียงพอนะครับที่จะไปบวกแล้วตัวเลขถึง376เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ในการจัดตั้งรัฐบาลแทบจะเป็นศูนย์ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่ากลไกในลักษณะอย่างนี้เนี่ย ถ้าต้องการกจะจับตั้งรัฐบาลก็ต้องรอกันไปจนกระทั่งสงวหมดอายุในเดือนพฤษภาปี2567 <A>, คือหน้าวันนี้เนี่ยนะครับเราเดินเข้ามาถึงทางตันทางการเมืองที่เรียกว่าเดดล็อก250เสียงแม้ว่าจะมีปราบปลายบ้างนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ได้แสดงเจตนา ที่จะไม่หวดให้กับใครเอากันว่าที่เรียกร้องให้มีการปิดสวิตสวสวก็มันไม่มีสวิตอยู่แล้วเป็นเป็นสายตรงมาโดยตลอดก็สับขัดเอาโครมเข้านะครับก็คือหมายความว่า,าถ้าสอวอส่วนใหญ่ดำรงความมุ่งหมายคือไม่หวดให้ใครนะครับพัดรัฐบาลในอดีตเลยนะครับร่วมประมาณร้อยแปดสิบกว่าเนี่ยก็รวมตัวกันไว้อย่างนั้น 313เสียง<ๆ>ก็ไม่สามารถหาเพิ่มได้ถึง376นี่คือเดดล็อกทางการทางการเมือง 4. หลักสำคัญในการเอาผิดนักการเมืองเอาผิดพรรคการเมืองที่จะต้องยึดประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนเป็นสำคัญการเมืองคือการสแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักสแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพักการเมืองอย่างลึกซึ้งจตุพรนะก็มั่นใจมากเลยว่าการยุบพักการเมืองจะเกิดขึ้นแน่นอนการยุบพักการเมืองเนี่ยจะเกิดขึ้นราวๆเดือนมิถุนาย,ยนเป็นต้นไปนะซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกไม่ได้นะจะมีพักการเมืองไหนแต่เขาก็พูดคราวว่าน่าจะมีอย่างน้อยสองสามพักการเมืองที่ถูกยุบพัก นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือเขาก็วิเคราะห์ในมุมของเขาว่าบนเอกปิทยุอาย่ยาวการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยยังไงก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะจตุพรยังพูดถึงมือที่มองไม่เห็นแน่ก็มีการ invisible hand หรือมือที่มองไม่เห็นวัฒกรรมนี้ก็ถูกหยิบยกมาอีกครั้งหนึ่ง แต่จริงๆแล้วผมเรียนหุ้นส่วน,นไม่ได้มีมือที่มองไม่หงมองไมเนนะ่เห็นเห็นทั้งนั้นนะเห็นทุกวันนะแต่ไม่มีใครสนใจนะใกล้ดังขนตาไกลดังภูผานะแต่ตัวพอเรียกว่ามือที่มองไม่เห็นอินสึเบิลแฮนจริงๆก็มันใกล้ดังขนตาไกลดังภูผานะย้ําอีกรอบหนึ่งนะผมเรียนหุ้นส่วนนะจริงๆแล้วเนี่ยการยุบพักการเมืองผมเรียนมาโดยตลอดเนี่ย มีอยู่สองพักการเมืองบางคนพูดแต่ก่อนการเลือกตั้งโอ้ยจะมีการยุบพักก่อนสามพักการเมืองจําได้ไหมฮะผมบอกยุบสองพักการเมืองและจะไม่ยุบก่อนการเลือกตั้งจะมายุบหลังการเลือกตั้งเริ่มชัดกั้นเลยฮะบางคนก็ตั้งคาถามว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งทําไมรับรองก่อนรับรองสอสอก่อนเพราะเป็นไปตามกฎหมาย ที่ต้องให้รับรองก่อนสิทธิ์ถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งจึงจะชี้มูลความผิดตัดสิทธิ์ทางการเมืองด,ดําเนินคดีตามกฎหมายยุบพรรคได้ก็คือคนที่ชนะการเลือกตั้ง,งที่แพ้กับแพ้ไปไม่เป็นไรคนที่ชนะการเลือกตั้งยกแรกก่อนจึงเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะดำเนินการนะซึ่งเคยเกิดขึ้นมาก่อนในกรณีของชนาทร จริงร่งเนตรีกิจรับรองไปแล้วก็สุดท้ายก็ไปฟ้องศาลธรรมนูลนะเรื่องการถือกรองหุ้นสื่อสุดท้ายก็มีคำพิพากษาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป,ป,ป็นเวลาสิบปีคดีอาญาก็รอลงไว้นั่นะก็สิ่งที่เกิดขึ้นแต่ธนาธรพอมีการยังเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองอัะละถ้ามีคนฟ้องศาลวันนี้ธนาธรเนี่ยละเมิดคําสั่งศาลก็มีโอกาสนะ ไอ้คดีที่รอลงอาญาถูกตัดสิ์ทางการเมืองไว้และมีการกระทําความผิดซ้ําไม่ใช่เฉพาะความผิดของพรรคการเมืองที่ให้ถูกครอบงําปียบุตรด้วยช่อด้วยไม่ใช่แค่นั้นมันลามไปถึงผู้กระทำความผิดด้วยนพะพอสาลพิพากษามาแล้วแต่ยังคงฝ่าฝืนเจตนาฝ่าฝืนยังคงสะท้อนให้เห็นนะครับเพราะเจ้าตัวไม่ได้เป็นสมาชิกจก็ไปอ้างว่าเ,ออเป็นผู้ช่วยหาเสียงพยายามจะเลี่ยงบาลีแต่ถูกตัดสิ์ทางการเมืองก็คงไม่ได้ นั่นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ยงแล้วก,ก็ตามฮนะอยู่ที่คำพิพากษาของศาลประเด็นถึงการยุบพักการเมืองสองพักการเมืองผมพูดย้ำมาหลายครั้งต้องถามว่าพักการเมืองอย่างน้อยสองพักการเมืองเนี่ยนะฮะไม่ว่าเป็นส้มไม่ว่าจะเป็นพักแดงเนะี่ยต้องตั้งคำถามว่าเขายัางไม่ได้ทําอะไรผิดบ้างอย่าไปถามฮนะว่าเขาทําผิดอะไรมีคนถามผมว่าเขาทําผิดอะไรเขาหาผมถามย้อนกลับเขายังไม่ได้ทําอะไรผิดบ้าง นะซึ่งคงเห็นนะว่ามันทำผิดทุกข้อไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเรื่องการครอบงำพักการเมืองนะพักแดงก็ปรากฏว่าสั่งการมาจากดูไบมีคลิปวิดีโอมีคลิปเสียงมีคลิปภาพสั่งการมาจากดูไบนะฮะพักสม้มเห็นตัวตนชัดเจนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเข้ามาครอบงำสั่งการบัญชาการเหตุการณ์นะหกพักการเมือง8พักการเมือง ปรากฏว่ามีการทำ MOU เป็นมีบุคคลภายนอกที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพักเข้ามาทำการครอบงำพักการเมืองซึ่งเรื่องเหล่านี้ถูกร้องเรียนสู่คณะกรรมาการการนักตั้งเป็นที่เรียบร้อยนี่คือข้อที่หนึ่งนี่คือ4ข้อนะฮะเดดล็อกที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ d e a d ล็อกที่เขียนไว้ในกฎหมายลูก 2. เรื่องของการโฆษณาเกินจริงนะ,ะบอกจะขึ้นค่าแรงมัน450จะออกเงินดิจิตอล ซึ่งไม่สามารถที่จะทำได้เป็นสิ่งที่อันตรายในการเลือกตั้งนะ,ะและเป็นกฎหมายการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญน,นะ,ะประการที่3เรื่องการใช้สือ่อโฆษณาเกินจริงนะฮะโฆษณาเกินกว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งกําหนดอันนี้ไม่ได้เลยนะฮะเป็นเรื่องร้ายแรงมากที่ทําไม่ได้นะ,ะซึ่งกกตสามารถตรวจสอบง่ายฮะ ให้พักการเมืองแต่ละพักการเมืองเข้ามาทาการชี้แจงว่าคุณใช้เงินไปเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่นะซึ่งตอนนี้กรก,กตเรียกกันนะเรียกกันนะให้แต่ละพรกการเมืองให้สส,สุกคเข้าทาการชี้แจงนะแล้วกรก,กตแค่ทําหนังสือไปถามเฟซบุ๊กทวิตเตอร์ดิกด็อกว่าไอ้พวกเนี้ยใช้เงินอย่างไรถูกตามเป้าหมายเกินตามจานวนหรือไม่เกินก็เรียบร้อยปอกถ้าโดนใบแดงใบส้มนะสิ่งที่ตามมาคืออะไรทราบไหมฮะ ต้องจ่ายเงินชดใช้ค่าเลือกตั้งทั้งหมดข้อที่4คณะกรรมการ,ก,ร,รการเลือกตั้งเคยทำหนังสือเตือนเป็นทางการไปแล้วนะครับทั้งรวมทั้งข้อที่2ด้วยก็คือเรื่องของการโฆษณาเกินจริงอีกเรื่องหนึ่งที่กกตทําหนังสือไปเตือนไปทุกภาคการเมืองแล้วคือห้ามนําสถาบันพระมหากษัตริย์มาหาเสียงไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบวกไม่ว่าจะเป็นลบ โดยเฉพาะเรื่องของมาตรา1นึสองที่เกี่ยวข้องกับมาตรา6ในรัฐธรรมนูญนะฮะในหมวดพระมหากษัตริย์อันเป็นกฎหมายด้านความมั่นคงจะมาพูดจะมาปลายัยจะมาเป็นประเด็นไม่ได้ฮะสี่เรื่องเนี่ยคืออันตรายสี่เรื่องเนี่ยเป็นข้อห้ามสำคัญที่ทำไม่ได้ ไม่ต้องแปลกใจฮะจตุพพบอกว่ายุบพักแน่นอนจะมีการยุบพักเกิดขึ้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าไม่ยุบสิบแปลกเพราะเข้าองค์ประกอบความผิดจนครบทั้งสี่ประการอย่างน้อยสองพักการเมืองอยังมีบุคคลในพักการเมืองต่างๆก็จะทาความผิดด้วยนะซึ่งกะกะตก็ต้องเอาผิดโดยทัดเทียมกันไม่ว่าจะเป็นพักไหนคนไหนที่พูดเรื่องของมาตราหนึ่งสองเนี่ย นะมาปรสาสัยมาตั้งสองมาให้สัมภาษณ์ซื้อไม่ได้นะฮะมีความผิดตามกฎหมายร้ายแรงเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญชัดเจนต้องการที่จะห้ามเรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษทั้งหมด4เรื่องซึ่งมังเอิญที่รู้ดีเพราะผมไม่พูดหนึ่งในผู้ร่างหลังจากที่มีการลงบริชามาติมาแล้วและมีการแก้ไขในภายหลังนะครับ1 2 8มาตรา นก็มีเรื่องของกระบวนการการเลือกตั้งด้วยที่มีข้อห้ามตรงนั้นเพิ่มตรงนั้นตรงนี้ทําได้ตรงนี้ทําไม่ได้ซึ่งที่เหลือก็เป็นอํานาจของคณะกรรมการการเลือกตัง้งที่จะใช้ก่อนจะมอบอํานาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อกอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเตศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ อยากทำลายเชิญมาเราสู้เกยียติศักของเราเราเชื่อถเราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว แต่โบราณปกป้องต้องเมืองคุ้มเยาเสียเลือดเสียเนือ้อไม่ใช่เบา